เงียบจัดเพราะซัดหมูอีกแล้ว วันนี้แอดมินจะมาพูดถึงกระแสของศึกป้องกันแชมป์ของรถถังใน ONE 169 ที่มันเงียบซะเหลือเกิน เพราะตอนนี้มีทั้งกระแสข่าวของ UPR กับโจณัฐวุฒิเต็มไปหมด ก่อนอื่น เรามาเริ่มจากการดูไฟต์แรกที่ทั้งคู่เจอกันก่อนนะครับ
Smith getting backed up here. He is tasting the true power of Rodtang.
Is now Smith's got to go for it.
Rodtang opens up with the elbows again. Smith on the money tonight. Step up elbow from Rodtang.
To the top with the right.
Oh, sticks him. Spears him.
กลับมาเรื่องที่เราจะพูดกันต่อคือคอมเมนต์ของแฟนมวย ที่รู้สึกจะมีความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันเหลือเกิน ว่าเอาหมูมาให้รถถังเชือดอีกแล้วทำให้ความน่าสนใจของคู่นี้มัน drop ลงไปมาก ทั้งที่จะมีไฟต์ชกกันในอีกไม่ถึง 2 อาทิตย์ข้างหน้าแล้วด้วยซ้ำ
Manipulation, right? Like he's able to find the hole up the middle.
Rodtang, look at that, on his knee.
วันนี้แอดมินเลยนำคอมเมนต์ของพี่ๆแฟนมวยมาให้ชมกันว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก เจตนาเพิ่มสถิติให้รถถัง ตอนแรกคิดว่าเป็นการชกนอกรอบ แต่กลับกลายเป็นการชิงแชมป์ แฟนคลับรถถังมีมากมายทั่วโลก ก็เลยอยากให้แฟนคลับได้ดูให้สนุกและให้สมหวัง แต่หมัดมวยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้ ซุปเปอร์เล็กกว่าจะชนะก้องธรณีได้ ต้องเบียดอาศัยถึงยกที่ 3 ตะวันฉายกว่าจะชนะโจณัฐวุฒิได้ ก็เบียดเฉียดฉิวเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์เอกฉันท์ไปในทิศทางเดียวกัน จาค็อบเจอเดนิสก็ไปไม่เป็นแล้ว คิดได้ไงให้มวยเพิ่งแพ้มาเจอกับแชมป์ตายอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมาครับ รุ่นนี้เขาไม่ให้เข็มขัดเปลี่ยนมือไปจากรถถังหรอก ONE ยังหากินกับถังได้อีกนาน ไม่เคยเห็นถังขอแก้มือเล็กเลย และชาตรีเองก็ยังไม่จัดให้ถังกับเล็กขึ้นชิงแชมป์หรอก คอมเมนต์ต่อมาครับ ป้องกันแต่ละทีแฟนๆได้แต่ร้องอหอ ที่ไม่ใช่โอโห แต่คือไอ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่มีนักมวยแล้วหรือไง แพ้ขาดก็ยังเอามาชิง แพ้แล้วแพ้อีกวนอยู่อย่างนั้นแหละ คอมเมนต์ต่อมาครับ อ๋อ จัดที่ USA นี่เอง ถึงว่าจัดคู่ชกให้รถถังแบบนี้ กะให้รถถังยำคู่แข่งโชว์ต่างชาติแน่ๆ มวยโชว์จริงๆ อันนี้แอดมินขอแก้นิดนึงนะครับ เหมือนตอนนี้รายการ ONE 169 จะถูกย้ายกลับมาจัดที่ประเทศไทยแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ต้องเจอซุปเปอร์เล็กเขาเรียกคู่ชิง นี่เอาต่างชาติมาอัด ส่วนตัวเก่งๆ ให้แต่ซุปเปอร์เล็กรับมือ คอมเมนต์ต่อมาครับ สมกับเป็นน้องรักของคุณชาตรีจริงๆ เอาแต่ละคนมาชิงแชมป์แบบนี้กะให้แชมป์อยู่ต่อยาวๆ ส่วนหนักๆเอาให้ซุปเปอร์เล็กกะว่าจะให้แพ้ให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ลูกรักหาหมูให้ลูกกินครับ แข็งๆเดินชนกันว่อน พ่อชาตรีก็ไม่ยอมจัด คอมเมนต์ต่อมาครับ เด็ดดวงเล็กเหมาะสุด มีแรงอยู่ นักรบแฟร์เทค ฟอร์มโคตรดี ก้องธรณีเจอเล็กแล้วคงไม่กลัวอะไรแล้ว แต่มวย ONE แรงไม่จำเป็นนี่ เอา Tabares มวยอะไรไม่รู้ ยังเคยขึ้นชิงกับรถถังเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ คนเม้นสนุกกันเลยทีเดียว อยากให้รถถังชกกับเล็กทุกไฟแบบนั้นหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก เขาจัดถูกแล้ว ไทยต่อยกับฝรั่ง โอกาสชนะเรามีเยอะ คนดูจะได้มันครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ หลังๆรถถังคำว่ามืออาชีพแทบไม่มีเลย สภาพร่างกายบวมไปหมด ไม่มีกล้ามเนื้อเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ มีแต่เซียนมวยมาเม้นทั้งนั้นเลย แล้วไม่คิดบ้างเหรอว่าเขาก็มีฝีมือเขาก็เก่ง ความคิดอคติเกิน เหมือนอิจฉาเขาอะบอกเขาเจอแต่หมูหมู พวกเซียนๆทั้งหลายก็ลองไปชกเอง คิดว่าหมูหรือเปล่า เลอะเทอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ กินหมูอีกแล้ว จาค็อบยังสู้เดนิสไม่ได้เลย จาค็อบแพ้เดนิสมาได้ชิง อ่อนเกิน กะเอามาให้รถถังเชือดว่างั้น ไม่ชนะได้ไงหมูตัวเท่าบ้าน เอานักมวย ranking ท้ายๆมาให้ชิง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ที่แอดมินได้มาในวันนี้ ยังไงคอมเมนต์อะไรก็อยากให้นึกถึงใจรถถังกันบ้างนะครับ นักมวยเขาก็ทำตามหน้าที่ที่โปรโมเตอร์เขาจัดมาให้ แอดเองก็คิดว่าตัวรถถังเองก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนำเสนอการชกออกมาให้มันเร้าใจมากที่สุด ยังไงในวันที่ 9 พฤศจิกาก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้รถถังกันด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ